สวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับ เข้าสู่ The Scenery Vintage Farm นะครับ ต่อไปนี้นะครับจะเป็นการแสดงความสามารถของน้องๆสุนัขของฟาร์มเรานะครับ แต่ก่อนอื่นเลย เราไปพบกับสุนัขตัวแรกกันเลยดีกว่าครับ ขอเสียงตบมือต้อนรับน้องลัว มาครับพี่ใหญ่ครับนี่พี่ลัวเรามาแล้ว กระโดดขึ้นถังมาเลย มาไม่ธรรมดาเลย พี่ลัวขยับตัวหน่อยลูกเออ มาแล้วค่อยๆกลิ้งมาเลยครับครับ นี่พี่ลัววันนี้จะมากล่าวทักทายทุกท่านนะครับผมช่วงบ่ายๆแบบนี้เริ่มหมดแรงอีกนิดนึงครับพี่ลัวครับใกล้ถึงแล้ว ขอเสียงตบมือให้น้องลัวหน่อยครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับลัวก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้ชื่อว่าน้องลัวนะครับเป็นสุนัขต้อนแกะสายพันธุ์ซองไออายุ เก้า ปีแล้ว เป็นพี่ใหญ่ของฟาร์มเรานะครับ วันนี้ลัวไม่ได้มาตัวเดียว เขามาพร้อมกับพี่น้องของเพื่อนอีกมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวทางด้านซ้ายมือด้านนี้นะครับที่เราแหวกทางไว้นะ เดี๋ยวจะมีสุนัขวิ่งออกมาประมาณ สิบ ตัวนะครับ ลูกค้าระวังด้วยนะครับ สุนัขจะไม่มองเราจะมองแค่ทางอย่างเดียวนะ เดี๋ยวเราไปพบกับพี่น้องของน้องลัวกันได้เลย มาแล้ววิ่งกันมาแล้วโอ้ยมากันมากมายหลายตัวเลยนะครับผม ขึ้นมาข้างบนนี้ขึ้นมาข้างบนนี้ ให้น้องๆโชว์พร้อมกันน่าจะวุ่นวาย เดี๋ยวเราให้น้องๆพวกนี้ไปรอคิวดีกว่าครับ ขอเสียงตบมือน้องๆหน่อยครับ แจสเปอร์แจสเปอร์ไปรอก่อนเลย พวกนี้นะครับก็เป็นแก๊งสุนัขต้อนแกะของฟาร์มเราทั้งหมดเลยนะครับ มีทั้งหมด สิบห้า ตัวด้วยกัน แต่ว่าวันนี้อาจจะมาไม่ครบทุกตัวนะครับ มาเป็นบางส่วนเท่านั้นครับ เราได้เห็นแก๊งสุนัขไปแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับสุนัขที่ชอบการกระโดดกันมากดีกว่า ซึ่งตัวนี้ครับชอบการกระโดดมากๆเลย ไปพบกับเจ้าตัวก่อนนะครับ น้องลิชชี่ มาลิชชี่น้องเล็กตัวนี้ เอ๊มาแล้ว ลิชชี่ตื่นยังลูก อ่ะทักทายหน่อย สวัสดีค่ะ ตัวนี้นะครับชื่อว่าน้องลิชชี่นะครับ อายุสองปี ได้ข่าวว่าเก่งทางด้านการกระโดดใช่ไหมโดดแบบไหนเฮ้ยนี่โดดแบบนี้เลย พอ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 เดี๋ยวหมดแรงก่อน เอางี้คุณครู รอบนี้ให้น้องโชว์ความสามารถเลยดิ โดดเชือก คนเรายังโดดยากเลยให้น้องโดดเชือกจะไหวใช่ไหมคุณครู เอาผู้ช่วยมาแล้วด้วย นี่ ผู้ช่วยของเราเนี่ยชื่อว่าน้องวีนะครับ จะมาเป็นผู้ช่วยในการจับเชือกในรอบนี้ ซึ่งรอบนี้เราจะให้น้องลิชชี่โดดเชือกทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ ไหวใช่ไหมคุณครูสิบครั้งนะ อ่ะเตรียมตัว รบกวนทุกท่านนะครับช่วยกันนับด้วยนะครับ พร้อมแล้วเริ่มเลย หนึ่ง สอง สาม โอ้ยยังโดดได้สิโอ้ยห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบขอเสียงปรบมือให้น้องลิชชี่หน่อยครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะโฟกัสที่ลิชชี่แต่ตอนนี้น้องวิหน้าบวมไปซีกหนึ่งแล้วครับผม โดนเชือกไปสิบครั้ง โอ้โห ยังไม่หมดอีกเหรอโอ้ยตื่นแล้ว มีแรงแล้ว นี่ โอ้โห หลายกาจมาก เป็นแชมป์การเดินสองขาใช่ไหม ผมมีสุนัขอยู่ตัวหนึ่งเพิ่งไปต้อนเป็ดมาเมื่อสักครู่นี่เอง ไอตัวหน้าสีขาวๆเลยครับ อยากท้าชิงมากอ่ะไปพบกับผู้ท้าชิงกันดีกว่าครับ น้องโม มา เอ้ยหมอใจเย็นหมอใจเย็นโอ้โหค่อยๆเดินมาลูกเอออ่ะนั่งลงนั่งลงเออ โอ้โห ตัวนี้แรงเยอะมากครับเก่งในด้านการต้อนสัตว์นะไม่ว่าจะเป็นม้าวัวแกะเป็ดต้อนได้หมดเลย เก่งในด้านการเดินสองขาด้วยเออสู้ไหวไหมลูก หมอบอกโอ้โหมาถึงขนาดนี้แล้วต้องสู้แล้ว อ่ะเดี๋ยวรอบนี้ให้ทั้งคู่มาเดินสองขาแข่งกันดีกว่าไปเตรียมตัวเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของเราอยู่ฝั่งนี้เนี่ยปลายทางอยู่ฝั่งนู้นนะกติกาของเราครับคือใครเดินสองขาไปแตะมือครูฝึกก่อน เป็นผู้ชนะย้ำนะครับเดินสองขาเท่านั้นนะครับ เตรียมตัวเตรียมตัว โอ้ยเตรียมตัวพร้อมลุกขึ้นยืน อ่านับหนึ่งถึงสามค่อยออกตัวนะ หนึ่งสองสามเริ่มแล้วครับมาแล้วครับออกตัวมาใครจะไปเลยที่โอ้โห อะไร อะไร เออลิชชี่เนี่ยอะไรโอ้โห มีวิ่งสี่ขาด้วย กลัวไม่ทัน เพราะฉะนั้นเราปรับแพ้ฟาวเลยดีกว่านะครับผู้ชนะของเราคือน้องมอนะขอเสียงปรบมือให้น้องมอหน่อยครับ ธรรมดาไป ครูฝึกเราบอกว่าเมื่อสักครู่นี้เดินสองขาธรรมดาไป ผมมีอุปกรณ์ให้ดีกว่าอ่ะคุณครูขออุปกรณ์หน่อยครับ นี่อุปกรณ์ของเรามาแล้ว รอบนี้เราจะให้น้องหมอโชว์ความสามารถเพิ่มสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้เดินสองขา มันธรรมดาไปรอบนี้เราจะให้เดินสองขาเหมือนเดิมแต่จะให้เดินซิกแซกครับผ่านเสาพวกนี้โดยที่เสาไม่ล้มนะคุณครูนะ แล้วก็กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนี้การกระโดดห้ามโดดสี่ขานะโดดสองขาเท่านั้นมามาดูกันครับ เออเอ้ยเอ้ยหมอมาแล้วออกตัวมาแล้วโอ้ยเอี้ยวตัวเอี้ยวตัวเอออันนี้ยากแล้วต้องโดดข้ามนะโอ้ยหุยโดดมาแล้วหนึ่งสองโดดครับอุ้ยแรงยังดีอยู่ครับอันสุดท้ายขอเสนอน้องหมอหน่อยครับ ไหน ไปไหนแล้ว อ๋ออยู่นี่ หมดแรงยัง ลิ้นเริ่มห้อยแล้วแสดงว่าใกล้จะหมดแรงแล้ว ให้น้องไปพักดีกว่าขอเสนอน้องหมอหน่อยครับ เออ น่าเรียกกลับมาโชว์ความสามารถเพิ่มจริงๆเลยนะสำหรับน้องมอนะครับแหม เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห ตัวนี้ตัวแสบเลยครับชอบขโมยของเพื่อนๆโอ้โหเอาอะไรมาเนี่ย เหมือนจะมีตังค์ด้วยมีหวีด้วยคุณครูคุณครูกลับมาก่อน กลับมาก่อน มาจัดการลูกศิษย์คุณก่อน นี่เลยเปอร์ ชอบขโมยของเพื่อนๆ โอ้ไม่ต้องโพกหน้าหรอกรู้แน่นอนว่าเป็นเปอร์ อะไร ของตูนอีกแล้วตูนมาไหม เฮ้ยตูนมาตูนตูน ตูนมาของหน่อยเร็วตูนเร็ว โอ้ยมาโอ้ยปิดหน้ามองไม่เห็นคุณครู เออ เออตูน ตูนตูนอยู่นี่มองไม่เห็นตูนบอกเออข้ามไปเอากลับไปเก็บเอากลับไปเก็บดีๆ เออใส่ล็อกเกอร์ไว้ดีๆนะเช็คหน่อยดีกว่าเช็คหน่อยดีกว่า มีของอะไรซ่อนอยู่ตามตัวหรือเปล่ามาเอามาด้านนี้ เอามาเกาะด้านนี้ไว้ นี่เดี๋ยวให้ครูฝึกเราค้นตัวสักนิดนึง อ่ะดูให้ทั่วคุณครูครับตามขนมีไหมตามตัวมีไหมเดี๋ยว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 หาอะไรครับ โอ้โหนึกว่าหาเห็บหากันขนาดนี้ ยังไม่เจอเลยของมันชิ้นเล็กขนาดนั้นเลยเหรอคุณครูครับเฮ้ยโอ้ย แค่เปิดโลกก็เปลี่ยนกลิ่นลืมเลยคุณครูเอาแล้วหนีแล้วครับจับเลยดีกว่าครับช้อนขึ้นมา นี่ช้อนไม่โดนเลยยังโดดหนีได้โดดหนีกันเป็นลิงเลยครับจับกันไม่โดนเลย เออ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับว่าเปิดจะหายไปได้ครูฝึกเราประสาทสัมผัสไม่ดี ไม่มีคุณครูนี่เลยข้างหลังข้างหลัง นั่น ข้างหลังเดินหันหลังกลับไปข้างโน้นซะงั้นจะเจอกันไหมเนี่ยวันนี้เออยังไม่เจออีกเหรอ มีใครเจอเปอร์บ้างครับบอกครูฝึกเราหน่อยครับ ฮะ โน่นโน่นโน่นคุณครูอยู่ในกล่องเออจับเลยดีกว่าสอนขึ้นมา นั่นไง หายอีกแล้ว เออไม่เจอกันอีกแล้วเดี๋ยวโน่นคุณหนูบอกข้างหลังข้างหลังข้างหลังไม่มี หยุดเลยดีกว่าดูที่วางขาคุณครูเออเจอกันสักที แม่อุ้ย น้องยอมรับผิดเหรอ ขอโทษแล้วด้วยเอางี้ไม่ได้เอาขึ้นรถดีกว่า เอาขึ้นรถขึ้นรถเราต้องมีบทลงโทษสำหรับเจ้าตัวแสบนี่เอาขึ้นรถขอผู้คุมหน่อยผู้คุมเอาผู้คุมมา เอาผู้คุมมาสักสองสามตัวครับจะได้ช่วยกันจับระหว่างทางนะครับปล่อยให้ไปกับคุณครูฝึกแค่สองสองคนนะครับอาจจะโดดหนีไประหว่างทางได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีผู้คุมด้วยนี่ค่อยๆเดินตามกันไปครับอ่ะช้าๆนิดนึงนะคุณครูนะตัวหลังตามไม่ทันครับ เออ หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน อ่า หนึ่งสองสามขอบคุณครับ ไปเดินตามกันไปนะครับผมเออตูนตูนบอกไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวขอแนะนำก่อนนะครับตัวแรกนะครับชื่อว่าน้องเปิร์นะครับเป็นสุนัขต้อนแกะสายพันธุ์บอร์เดอร์คอลลี่ครับซึ่งเป็นสายพันธุ์สุนัขที่ฉลาดที่สุดในโลกเลยเราได้เห็นความน่ารักและความฉลาดของเจ้าเปอร์ไปแล้วคราวนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปพบกับน้องแกะที่เกเรกันบ้างซึ่งน้องแกะตัวต่อไปนี้ครับเป็นน้องแกะที่เกเรมากๆชอบพาเพื่อนๆหนีเที่ยวครับเราไปพบกับเจ้าตัวแสบกันครับเท็กซัสแบดบอยมาตัวแสบมาเลยครับขนาดสุนัขยังไม่กลัวเลยนะครับตัวนี้นี่ตัวนี้นะครับชื่อว่าเจ้าเท็กซัสแบดบอยนะครับเป็นหัวหน้าแก๊งแกะประจำฟาร์มของเราครับชอบพาเพื่อนๆหนีเที่ยวเมื่อก่อนฟาร์มของเราครับเป็นรั้วโป่งแบบนี้น้องเท็กซัสพาเพื่อนๆโดดเป็นประจำจนทุกวันนี้ครับครูฝึกเราต้องแก้ไขเป็นรั้วทึบๆแบบนี้แกะนะครับเป็นสัตว์ที่สายตาสั้นความจำสั้นและเป็นสัตว์ที่กระดูกเปราะเจอแบบนี้เบรกแน่นอนได้เลยครับมาทำมาเพื่อให้ลองอยู่แล้วมาดูกันว่าจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับอ่าเอาแล้วรั้วทึบๆแบบนี้พร้อมไหมคุณครูเอาแล้วมาดูกันว่าจะกล้าหรือเปล่านะครับรั้วทึบๆแบบนี้นะครับเป็นแกะทั่วไปเบรกแน่นอนเลยแต่สำหรับเจ้าตัวนี้ยังไงเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ยมีปากจ่อก่อนด้วยมันร้ายจริงๆบรรยากาศลองเปลี่ยนรั้วคุณผู้ช่วยขอรั้วใหม่หน่อยครับเอารั้วใหม่มารั้วใหม่มารั้วนี้ไม่ได้ผลละมาเอารั้วใหม่มาเปลี่ยนเป็นรั้วสูงๆเลยดีกว่าครับนี่เจอมาตรการเด็ดขาดอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าแกะนะครับเป็นสัตว์ที่กระดูกเปราะเพราะว่าเป็นสัตว์ที่กลัวความสูงนั่นเองไม่เหมือนกับแพะภูเขาที่อยู่โซนด้านหน้าฟาร์มครับแพะภูเขาชอบความสูงชอบป่ายปีนที่สูงแต่แกะนี่กลัวที่สุดเลยเพราะว่าเป็นสัตว์ที่กระดูกเปราะนั่นเองทีมงานของเราครับจึงคิดว่าน้องเทคคงแค่มาถึงตรงนี้แต่คงไม่กล้าโดดเข้ามาฝั่งนี้แน่นอนอ่ะมามาดูกันว่าจะกล้าหรือเปล่านะครับคุณครูครับพร้อมไหมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะกล้าหรือเปล่านะครับเฮ้ยพี่เทคพี่เทคกล้าไหมสูงแล้วฮะขนาดนี้ครับเป็นแกะด้านนอกทั่วไปเบรกแน่นอนเฮ้ยเอาจริงเฮ้ยมีเช็ครั้วมีเช็ครั้วเอออุ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวตัวนี้จะแสบเกินไปแล้วมีเช็คด้วยอ่ะโอ้โหร้ายกาจจริงๆเอาแล้วพร้อมไหมครูมาดูกันครับว่าจะกล้าหรือเปล่าครับรอบนี้เดี๋ยวขอเซ็ตอุปกรณ์นิดนึงอุปกรณ์เราไม่ค่อยมั่นคงเลยเออพร้อมนะเอาละครับจะกล้าไม่กล้ามาดูกันหนึ่งสองโดดไม่โดดเฮ้ยเอาจริงหุยไม่น่าปล่อยให้เช็คเลยอะโดดข้ามมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแบบนี้ไม่ได้การละคุณครูข้าวครับคุณครูข้าวจัดการให้หน่อยเราเอามาตรการเด็ดขาดมาเออเอาเป็นรั้วไฟเลยดูซิว่าขนแบบนี้จะเหลือไหมไปลองดูครับ ไหวไหมลูกคุณครูถามน้องไหวไหมลูก เออจะเอาจริงเหรอคุณครูครับไฟแรงขนาดนี้นะ มา โดดให้ดูหน่อยครับจะกล้าหรือเปล่าเอาเลยครับหนึ่งสองโดดไม่โดดครับเฮ้ยเอาจริงอุ้ยอุ้ยโดดข้ามไปเลยเดี๋ยว เค้กบอกว่ารอบเดียวพอแล้ว โดดหนีไปเลยอ่ะ เป็นไงบ้าง โอ้โห แค่นี้ก็กลิ่นลืมแล้วนะคุณครูนะ มีใครได้กลิ่นผมไหม เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ลองมาไหมไหมโอ้โหดำขนาดนี้ ผมว่าแบบนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีมากๆเราต้องมีบทลงโทษ เอาไปล็อกคิวตัดขนเลยดีกว่านะครับขอเสียงปรบมือเท็กซัสแบดบอยครับ เอาละครับเราไปพบกับความสามารถของสุนัขตัวสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับซึ่งตัวนี้ชอบป่ายปีนที่สูงมากๆเลยนะไปพบกับเจ้าตัวก่อนนะครับน้องวิครับ มาน้องวิ เอ๊มาแล้วมาแล้ว เอา ทักทายท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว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 หมดแรงอันนี้อะไรอันนี้อะไร อ๋อนึกว่าชุดเกราะชุด safety รอบนี้ให้น้องโชว์ความสามารถเลยดีครับ ตรงนี้เหรอครับไหวใช่ไหมคุณครูนะ อ่ะเดี๋ยวให้น้อง warm ร่างกายสักนิดหนึ่งโดยการลุกนั่งสักห้าครั้งครับมาพร้อม หนึ่ง สองเออ สาม สี่อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ห้าโอเคพอแล้วนะครับมาดูกันครับว่าน้องวิ่งเราจะเดินไต่เชือกได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ไปแล้วไปแล้วครับขึ้นบันไดไปแล้วไต่ขึ้นไปเป็นลิงเลยนะพอถึงข้างบนนะครับครูฝึกเราก็จะติด safety ให้น้องนะ safety ของเราจะติดหย่อนๆไว้เราจะติดไม่ตึงมากหากติดให้ตึงเกินไปอาจจะทำให้น้องรำคาญแล้วก็ตกลงมาได้มาออกเดินทางมาเลยดีกว่านี่มาแล้วครับใจเย็นๆนะวีนะเว้ยใจเย็นโอ้โหมีสั่นมีสั่นเริ่มสั่นเล็กน้อยหันไปทักทายท่านผู้ชมเออใจเย็นพี่อย่าเพิ่งคุณพ่อ คุณพ่ออย่าเพิ่งออกมาลูก แม่ เออคุณพ่อมาให้กำลังใจอ่ะ เป็นไงพี่ข้างบนนั้นวิวดีไหมโอเคไปต่อเลยดีกว่าครับ อ่าครับมาดูกันครับว่าน้องวินะครับจะสมาธิดีตลอดเวลาหรือเปล่านี่มาถึงจุดกลับตัวแล้วนะครับขากลับกลับตัวไปวิ อีกหนึ่งรอบครับเอาละครับขากลับกลับไปแล้วครับมาดูกันว่าขากลับยังสมาธิดีอยู่หรือเปล่าเชือกไม่ balance ด้วยหย่อนซ้ายหย่อนขวานะครับผม โอ้โหผัดกันออกมาให้กำลังใจนะครับทั้ง เฮ้ยใจเย็นวิใจเย็นโอ้โห มีสั่นครับมีสั่นเริ่มสั่นเล็กน้อยแล้วนะครับอีกนิดเดียวจะถึงจุดเริ่มต้นแล้ว ถึงจุดเริ่มต้นอย่างปลอดภัยนะครับเรามาดูวิธีลงของน้องวีกันดีกว่า ว่าจะลงจากที่สูงยังไงดีก่อนอื่นครูฝึกเราต้องปลด safety ให้น้องก่อน เอาละตอนนี้ safety เราปลดออกแล้วนะครับลงยังไงดีวิ ทำยังไงดี โดดลงมานี่แข้งขาจะเคล็ดได้เลยนะครับความสูงประมาณนี้นะครับผม อ่าอุ้ยถอยหลังลง ขาขวาเข้าใน เอาเข้าข้างใน เอ้ย ลงมาได้แล้ว ขาหน้าต้องเกาะไว้ดีๆเลยนะครับ เกาะไม่ดีนี่ลูดลงมาได้เลยนะครับ อีกแค่สองขั้นสุดท้ายจะลงถึงพื้นครับ อีกนิดเดียว อ่าแล้วครับ ขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ จะลงถึงพื้นแล้ว ถึงพื้นอย่างปลอดภัยนะครับ ขอเสียงปรบมือน้องวิหน่อยครับ แม่ สมาธิดีมากๆเลยนะครับสำหรับน้องวีเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้น้องไปพักดีกว่าครับ ขอเสียงปรบมือน้องวีหน่อยครับ และเมื่อสักครู่นี้นะครับที่น้องเท็กซัสนะครับ โดดห่วงไฟไปนะครับนี่เกเรมากๆเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีบทลงโทษ นี่เราเตรียมอุปกรณ์ออกมาแล้ว อันนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ตัดขนแกะครับ ซึ่งโชว์ต่อไปครับจะเป็นการสาธิตการตัดขนแกะ จะมีท่วงท่าและวิธีการสาธิตแบบไหน เชิญรับชมได้เลยครับ
และที่ทุกท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ คือการสาธิตการตัดขนแกะของ The Scenery Vintage Farm ด้วย Bowen Technique คิดค้นโดยคุณกอฟฟรีย์ โบเวน ผู้ก่อตั้ง Agrodome แหล่งท่องเที่ยวสไตล์ฟาร์มในประเทศนิวซีแลนด์ ซึ่งเป็นเทคนิคการผสานการวางมือ ตำแหน่งการวางเท้า การกดและดึงหนังแกะที่สอดประสานกัน เพื่อให้ได้คุณภาพขนแกะที่สม่ำเสมอ และทุกท่วงท่าจะไม่ทำให้แกะได้รับการบาดเจ็บค่ะ เราได้รับการฝึกสอนวิธีการตัดขนแกะแบบ Bowen Technique นี้จากครูฝึกประเทศนิวซีแลนด์อย่างละเอียดครบทุกขั้นตอน ทำให้ The Scenery Vintage Farm เป็นฟาร์มแห่งแรกในประเทศไทย และในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่สามารถตัดขนแกะด้วยวิธีนี้ได้ตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และได้ฝึกฝนครูฝึกมาแล้วรุ่นต่อรุ่น การสาธิตครั้งนี้เราจะใช้มือเปล่าจำลองการตัดก่อนนะคะ อันดับแรกคือการจัดท่านั่งที่ปลอดภัย และทำให้แกะผ่อนคลายมากที่สุด ให้สังเกตการยืนล็อกของครูฝึก โดยมีขาทั้งสองข้างแนบลำตัวแกะ และล็อกบริเวณหลัง ท่านี้จะเป็นการล็อกที่ก้นกบ ซึ่งเชื่อมต่ออวัยวะต่างๆ ทำให้แกะอยู่นิ่ง ลองสังเกตขาของแกะที่เด้งยืดเหยียดตรงได้โดยอัตโนมัติ เมื่อเรากดที่จุดสัมผัสในขณะที่อยู่ท่าล็อกนั่งนี้ค่ะ สามจุดสำคัญที่ต้องระวังให้มากที่สุดในการตัดขน นั่นคือ หนึ่ง ใบหู เพราะมีการสะบัดไปมาอยู่เสมอ สอง อวัยวะเพศ ซึ่งเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับเส้นเลือดต่างๆ และ สาม เต้านม ซึ่งหากเป็นเพศเมีย การตัดขนที่กระทบโดนเต้านมจะเป็นผลต่อการให้นมลูกแกะได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดขนแกะเป็นอุปกรณ์ตัดขนแกะโดยเฉพาะที่มีใบมีดสี่ใบและหวีรอง สิบสาม ซี่ และในการตัดขนจริง ผู้ตัดขนควรใส่เสื้อที่ไม่ติดขน กางเกงยีนอย่างหนาพิเศษ และรองเท้ามอกกาซีนกันลื่นที่ทำจากหนังสัตว์โดยเฉพาะค่ะ สำหรับท่วงท่าในการตัดขนนั้นเริ่มจากการตัดขนบริเวณหน้าท้อง และขนบริเวณด้านในขาทั้งสองข้าง รวมไปถึงขนบริเวณก้นและสะโพกด้านล่าง ซึ่งขนบริเวณนี้เป็นที่สะสมเชื้อโรคมากที่สุดของแกะ ถัดมาคือการจับหันด้านข้าง และเริ่มตัดขนบริเวณด้านข้าง จากนั้นจะจัดแต่งทรงผม แล้วจึงจับล็อกหันข้างเพื่อตัดขนใต้ลำคอ สังเกตการจับใบหูแกะในระหว่างการตัดขนแกะไปพร้อมกันด้วยนะคะ ครูฝึกจะทำการล็อกข้อศอก จับขาของแกะเพื่อตัดขนจากด้านล่างสู่ด้านบนต้นคอ และแกะจะถูกพลิกตัวไปเรื่อยๆ ขั้นตอนสุดท้ายคือการจับคอแกะไปไว้ด้านหลังขาของผู้ตัดขนแกะ และล็อกด้วยเข่าทั้งสองข้าง แล้วจึงทำการตัดขนที่เหลือทั้งหมด ซึ่งการล็อกท่านี้จะไม่ทำให้แกะได้รับการบาดเจ็บ เพราะผิวหนังแกะมีความยืดหยุ่นสูงมาก และการนั่งแบบล็อกที่ก้นกบของแกะนี้ยังคงต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอค่ะ และเพียงเท่านี้แกะก็จะสบายตัว เหมาะกับอากาศร้อนชื้นบ้านเรา ที่สำคัญขนแกะนั้นจะงอกมาใหม่ภายใน สาม เดือน ด้วยขนที่คุณภาพเงางามกว่าเดิมค่ะ
เอาละครับได้เห็นการสาธิตแล้วเดี๋ยวเรามาดูการตัดจริงกันบ้างนะครับแต่ต้องบอกว่าการตัดจริงในรอบนี้เราจะไม่ตัดหมดทั้งตัวนะครับเรื่องของเวลาจะไม่พอนั่นเองถ้าตัดทั้งตัวนะครับอาจจะใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงจะทำให้คุณลูกค้าเบื่อได้นะครับถึงจะเป็นสาธิตหรือตัดจริงนะครับท่วงท่าเหมือนกันเลยที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับการสาธิต นี่ครับเราจะจับแกะนั่งแบบนี้เลยนั่งให้ก้นกกนะครับที่มีเส้นอยู่เส้นหนึ่งนะครับเส้นโดนพื้นปุ๊บแกะจะนั่งนิ่งไม่ลุกไม่ดิ้นเลยนะครับทำให้กูเพียวตัดได้ง่ายเลย แล้วเขาเป็นได้อย่างไรล่ะครับอยู่ดีจับแกะมาตัดเองหรือเปล่าต้องบอกว่าไม่ได้นะครับอันตรายนะครับแต่เราได้มีครูจากประเทศนิวซีแลนด์ครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านตัดขนแกะ ยอมบินตรงมาสอนให้ถึงซินนารีเลยนะครับถึงได้ท่าทางที่ถูกต้องแบบนี้นั่นเองครับสังเกตนะครับมือซ้ายจะจับหูไว้แน่นเลยหูนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ เพราะว่าอะไรล่ะครับถ้าปล่อยไว้นะครับแฝงไปแฝงมานะครับและใบมีดไปบาดนี่อาจจะหลุดขาดได้เลยนะครับครูเพียวเลยต้องเอามือนะครับปิดหูน้องไว้นั่นเองไม่เกิดอันตรายแน่นอนครับถ้าเป็นต่างประเทศเขาจะรีบตัดแป๊บเดียวเสร็จเลยนะครับทุกท่านแต่แผลทั้งตัวเขาจะไม่ซีเรียสใช่ไหมครับต่างประเทศแต่ถ้าเราตัดในไทยปุ๊บเป็นแผลอาจจะเกิดดราม่าได้เราเลยจะค่อยๆตัดนะครับเพื่อไม่ให้เกิดแผลกับน้องหรือว่าให้เกิดน้อยที่สุดนั่นเองครับอ่ะขนแกะที่เราตัดออกมาเนี่ยครับทุกท่านเรานำไปซักทำความสะอาดฆ่าเชื้อเราทำอะไรได้มั่งล่ะครับเราทำงาน ดี ไอ วาย ตัวนี้ได้ครับ ดี ไอ วาย แกะคอโยกครับก็จะมีขนแกะมีกาวให้มีแกะคอโยกให้ครับจะเป็นแบบนี้ครับอ่าคุณลูกท่านทุกท่านสามารถนำไป ติดเองได้นะครับแล้วก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นั่นเองครับ อ่าอีกหนึ่งอย่างครับก็คือพวงกุญแจขนแกะแท้ๆครับแบบนี้ครับอันนี้เราก็ใช้มือทำขึ้นมาทำจากขนแกะที่เราตัดนั่นเองครับผมตัดออกมานั่นเองครับแล้วก็มา ใช้เข็มนะครับ ทิ่มไปจนเป็นงาน ดี ไอ วาย ตัวนี้นั่นเองครับและ ไม่ได้แค่ขนนะครับที่ใช้ประโยชน์ได้ยังนมครับนมแกะก็ยังใช้ประโยชน์ได้ครับทุกท่านเขานำนมแกะนะครับไปทำเป็นนมแกะอัดเม็ดนมแกะอัดเม็ดนี่ช่วยเรื่องอะไรครับต้องบอกว่าช่วยเรื่อง อ่าย่อยง่ายกว่านมวัวถึงสามเท่านั่นเองครับผมเอาโอเคขอเสียงปรบมือทั้งคู่หน่อยครับ ไม่ต้องห่วงนะครับหมดแน่นอนนะครับยังเหลืออีกหลายรอบนะครับเจ้าตัวนี้นะครับผมอ่าเอาละครับผมพูดถึงนมแกะนะครับย่อยง่ายแต่เราไม่ใช่เอานมแกะในฟาร์มเราทำนะครับเพราะว่าแกะในฟาร์มเราส่วนใหญ่เป็นพันธุ์เนื้อนะครับเราได้นำเข้านมผงจากประเทศนิวซีแลนด์นะครับมาเพื่อทำเป็นนมแกะอัดเม็ดนั่นเองครับท่านใดสนใจนะครับ ดี ไอ วาย หรือว่านมแกะนี่ครับด้านนี้ใกล้ๆเลยหาดูได้รวมถึงครีมลกแกะด้วยนะครับครีมลกแกะช่วยเรื่องอะไรครับต้องบอกว่าช่วยเรื่องริ้วรอยและจุดด่างดำนั่นเองครับสุดท้ายครับทุกท่านครับท่านใดนะครับหันไปด้านหลังนะครับมีห้องกระจกอยู่นะครับเรามีสายพันธุ์จากต่างประเทศนะครับให้ทุกท่านเข้าไปถ่ายรูปหรือว่าให้อาหารน้องได้ด้านในนั่นเองท่านใดสนใจนะครับก็ด้านหลังเข้าได้เลยนะครับเดี๋ยวน้องเปิดประตูนะครับและท่านใดนะครับอยากจะขึ้นมาถ่ายรูปกับน้องสุนัขเดี๋ยวเราจะเอามานั่งบนนี้นะครับอ่า อ่าขึ้นมานั่งบนนี้เพื่อด้านในลงโชว์เต็มใช่ไหมครับเราก็ให้ทุกท่านขึ้นมาถ่ายรูปกับน้องๆตรงนี้เรามีตะกร้ามาด้วยนะครับตะกร้าเนี้ยคุณลูกค้าสามารถหยอดทิปให้น้องได้นะครับเราจะเอาไปซื้อเป็นขนมของสุนัขนะครับให้น้องทานนั่นเองผมและทีมงานทุกคนพร้อมน้องๆทุกตัวขอขอบคุณทุกท่านมากครับขอบคุณครับ ของฝากของที่ระลึกนะครับทุกท่านครับด้านนี้นะครับหาดูได้เลยตอนนี้นะครับนมแกะนะครับอยู่ช่วงโปรโมชั่นด้วยนะครับทุกท่านกระปุกละห้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าซื้อสามกระปุกนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับรวมถึงนมแกะ แล้วก็ ครีมลกแกะนะครับแล้วก็ ดี ไอ วาย ที่เกี่ยวกับขนแกะนั่นเองแต่ด้านนี้ยังน้อยอยู่ใช่ไหมครับด้านในนะครับในโรงโชว์ของเรานะครับห้องแอร์ก็มีชิปปี้นะครับมีของให้เลือกอีกมากมายเลยนะครับผม